สวัสดีครับผมเกียวครับ
ผมดีเจนครับ
ครับวันนี้เรามา ของช่อง MT ของเรานะครับ Remnant Cat อันนี้เราจะไปทำอะไรนะแกะ SD เนาะ
ใช่เรารีวิว SD ล่าสุดนะ เป็นของโคไรดอน EX โบราณกับ
แล้วก็มิไรดอนอนาคต EX นะอันนี้
ใช่ ก็รอบนี้เป็น SD แบบกำหนดตัวแล้วนะว่าได้อะไรนะ
ใช่อันนั้นก็อดีตอันนี้ก็อนาคตเนาะ
ใช่ ข้างหลังนี่ก็จะมีบอกนะว่า drop อะไรมันมี drop ได้ Master Ball นะ X S Spec 1ใบ
ถือว่าโอเคนะเป็น Master Ball ที่ถ้าเกิดว่าเอสเปคใครไม่รู้ใส่อะไรใส่ใบนี้ได้
ใช่ ใช่
แล้วเรามาดูกันเลยแล้วกันเนาะ
แล้วก็จะมีพวกอดีต แล้วก็ซับหน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวจะเป็นอะไรเรามาดูกัน
โอเคแกะก่อน
นี่ฮะอ๋ออันนี้ตัว นี่ฮะ นี่ผมแกะมาละ กว่าลิงลพบุรีจะแกะได้นะ อันนี้ตัวหน้ากล่องเขาเป็นฟอยล์ด้วยนะ ถือว่าสวยใช้ได้เลย นี่ให้2ตัวด้วยนะ หน้ากล่องฟอยล์2ตัว แล้วก็ S Spec นี่ก็เป็นโปเกมอนซับนะ
โหสวยนะเนี่ยมิไรดอน
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวเราเรียงให้อย่างนี้เขาจะได้เห็นง่ายๆเนาะอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้นะเจน
น้อยน้อยน้อยแน่
<laughs> โหเป็นมังกรนะแล้วก็โปเกมอน sub deck ถือว่า ให้ของมาค่อนข้างดีนะเท่าที่ผมดูอะ อย่างพอวันตอนแรกที่ผมเห็น spoil มาผมนึกว่ามีแค่ใบเดียวนะคู่เดียว
ใช่ให้2เลยนะ อันนี้ก็ให้2
เป็นโปเกมอนเอาไว้สำหรับเรียกพลังงานเนาะตัวนี้
ใช่ ทั้ง2ฝั่งเลยนะ
ใช่
ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆตัวหนึ่ง แล้วก็ให้ Neoland นะ เสียดายเป็น Neoland เขาไม่ฟอยล์นะ เขาฟอยล์แค่ S Spec แล้วก็ตัวหน้ากล่อง
แต่ผมว่าให้มิไรดอนกับโคไลดอนที่เป็นฟอยล์มาผมว่าก็ดีมากนะ
ใช่แล้วเขาให้2ด้วยนะ ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยรอบนี้
อารมณ์แบบซื้อมาเล่นได้เลย
ใช่ แล้วก็ถ้าใครมี Neoland นะ ก็ต้องซื้อมาเก็บด้วย เพราะว่าในเนี้ยเขาไม่ฟอยล์นะ หาที่ไหนไม่ได้นะ ไม่ฟอยล์เนี่ย
โอ้คนละรหัสใช่ไหมว่างั้น
ใช่ เพราะว่าตัวเก่าๆ มันจะเป็นฟอยล์ทั้งหมดไง นี่ผมได้หม้อดิน
เหมือนของอดีตอนาคตเขาให้ไม่เท่ากันเลยนะอย่างเทคโนโลยีเขาให้2ใช่ไหมอันนี้ให้บอนดินหม้อดิน1
ใช่ แล้วก็นี่ เน็ตบอล2นะ ไฮเปอร์4
โอ้ไฮเปอร์ที่4เหรอ
สลับ2 แล้วก็บูทเอเนจีนะ ได้อีก2
2ผมไว้ข้างบนแล้วกันไม่มีที่ไว้แล้ว มีชิโรนะแล้วก็มี
มีให้โอลิมด้วยนะ support ของอดีตอีก2ใบ
นันจโมะ โอ้โหเนโบ
เนี่ยเขาให้นันจโมะด้วย2ใบถือว่าคุ้มนะ
ใช่
คุ้มมากๆเลย
แล้วก็ให้ศาสตราจารย์ด้วย
4ใบ
ใช่4ใบ ถือว่า อ่ะ
บอสอีก2นะ
ใช่บอส2แล้วก็ศาสตราจารย์ทูทูแล้วก็ที่เหลือเป็นพลังงานเนาะของผม
เนี่ยถือว่า1กล่องนี้เอาไปเล่นได้เลยนะ แล้วเท่าที่ผมดูเนี่ยคือของสำคัญ ของใช้งานเนี่ยอย่างบอสอย่างนันจโมะ ตัวเร่ง เนตบอลอะไรเงี้ย คือ drop ให้ค่อนข้างเยอะใบ sup เฉพาะสายถ้าซื้อ2กล่องอะผมว่า จัดเล่นได้เก่งเลยในระดับหนึ่งนะ
ใช่ ระดับหนึ่งนะ เพราะว่าอย่าง Master Ball เนี่ยก็เอาไว้หาอะไรก็ได้นะก็คือเป็น A Spec ที่แบบว่าใส่
ใช่
deck ไหนก็ได้
ใช่ถ้าอย่างแค่ซื้อ2กล่องเนี่ยก็ได้นันจโมะ4ใบละ
ใช่จัดเล่นได้เลย
ใช่เนตบอลอีก4ใบอย่างเงี้ยเล่นได้เลย
ไฮเปอร์บอลเหลือๆก็เอาไปปล่อยก็ได้หรือจะเอาเก็บไปใช้
เหมาะ ใช่
deck อื่นก็ได้ในออแลนด์ก็มี
เห มาะกับคนที่เพิ่งเริ่มจากศูนย์ด้วยแบบว่าไม่เคยเล่นมาก่อนอะไรเงี้ยซื้ออันนี้2กล่อง ผมว่าเล่นได้เลย
ใช่แล้วเขาแจกตัวมาสำหรับ support ของโปเกมอนตัวหลักของเราด้วยอย่างของผมจะเป็นนี่พอวันเนาะเขาบอกว่า พลังงานหนึ่งลูกเนาะส่งอะไรเนี่ยส่งกระแสไฟพุ่งพรวดใช่ไหม50 damage เนาะแล้วก็จะเรียกพลังงานสายฟ้า2ใบจากใน
ใช่
deck ติดที่กับโปเกมอนเราตัวไหนก็ได้
ใช่ถ้าเป็นของฝั่งอดีตก็จะเป็นลูกาลูกันนะ เทอร์โบเอทนะ50 damage แล้วก็เอาพลังงานต่อสู้ในช่องทิ้งการ์ดติดบนบอร์ดเรายังไงก็ได้
ถือว่าเป็นให้2ใบถ้าเกิดว่าเราซื้อ2กล่องก็ให้ตัว sup มา4ใบ
ใช่ ก็คือ1กล่องเล่นได้2กล่องเก่งเลยนะผมใช้คำนี้
คุ้นๆประโยคนี้ <laughs> เหมือนการ์ดอะไรสักอย่างโอเคเราไม่พลาดพิงถึงแล้วกัน ก็จะประมาณนี้นะของบล็อกนี้ราคาอยู่ที่290 ใช่
ใช่ 290 ก็ถือว่าแพงกว่า SD ปกติมาประมาณเกือบ100นะ
ใช่เกือบร้อยเพราะปกติมันประมาณ190เนาะ
แต่ว่า 199นะลูกใช่
ประมาณนั้น
แต่ว่าก็ถือว่าให้ของที่คุ้มค่ากับราคาอยู่นะ
ใช่เพราะว่า
ใช่
อย่างใบเนี้ยตอนแรกผมนึกว่าจะให้เป็นใบที่ไม่ฟอยล์ด้วยนะ
ใช่แล้วผมนึกว่าจะได้ใบเดียวด้วยนะได้ 2เลย
ใช่เออ
ถ้าได้2นี่คือซื้อ2อันก็ได้หน้ากล่อง4ตัว
เนี่ยจิ้งจกฟ้ากับจิ้งจกแดงเนาะก็เอาไปเล่นได้เออผมว่า ซื้อหรือว่าอีกทางหนึ่งก็คือซื้อหนึ่งกล่องแล้วก็เติมของก็เล่นได้
ใช่
เก่งด้วย นะ ก็สำหรับ ครั้งนี้ก็คงจะแค่นี้รีวิวของเรา
ใช่รีวิวสั้นๆนะ
ใช่ถือว่าคุ้มค่านะครับซื้อเถอะใครที่อยากเล่นใหม่ซื้อเถอะ
ใช่ใครที่อยากลองดูว่าแบบโปเกมอนการ์ดเกมมันเป็นยังไงเล่นยังไงก็ลองซื้อสักกล่องเล่นกับเพื่อนนะ
ผม recommend นะแบบว่าแนะนำพอๆกับ Compact Deck เลยแต่ตอนเนี้ย Compact Deck มันเก่าละซื้ออันเนี้ยเลยดีกว่า
ใช่
เนโอแลนด์ก็ได้ดิถ้าเกิดซื้อ2กล่องก็เนโอแลนด์2ใบ
ใช่ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าอันนี้คุ้มกว่า
<laughs>
Compact Deck อีกนะ
ใช่ Compact Deck มันเป็นประมาณแบบว่าอะไรนะเอาไว้สำหรับ ไม่แน่ใจจริงๆอะไรเงี้ยอยากลองเล่นดูก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันได้การ์ดน้อยแล้วก็ราคาไม่แพงเนาะ125ถ้าเกิดจะไม่ผิดนะส่วนใบเนี้ยอันเนี้ย350เลย
ใช่ ใช่
แต่ก็คุ้มผมว่าคุ้ม
คุ้มถือว่าคุ้มนะ
ให้การ์ดเล่นมาเยอะมาก
ถือว่าครบเครื่องครบครันนะเป็น SD ที่ ดูดีมากๆอันหนึ่งเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลย
ใช่ก็มีแค่นี้แหละถ้าเกิดชอบนะเราก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราได้นะครับ
ครับแล้วก็อย่าลืมติดตามดูคลิปใหม่ๆนะทั้ง MT Talk แล้วก็การ Battle นะ
ใช่ ก็ยังไงวันนี้เราสองคนผมกิวกับนีเจนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ